ไปคนเขาเบิ่งมีคนมึง
ครับห้องหัวตะเก็บของเลยแล้วครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official คือเก่าครับ
เขามีแอดมินมา
เก็บของเลยแล้วเนาะ
ฉะนั้นแล้วเราจะไปถ่ายแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าเขาเห็นไลฟ์สด
นี่ครับพี่น้อง
เขายังไม่เหนื่อย
<laughs>
เราเหนื่อยหรือยัง
เราต้องรอให้เขาเหนื่อยก่อนแล้วค่อยไป
เลยแล้ว
ใช่
ครับ รออีกนับนับวันก่อน
ให้เขาเงาแดดก่อน
พี่น้องครับนี่ครับเฮาสิมา
เพราะว่าเขา เขายังไฟแรงอยู่ตอนนี้เพราะว่ายังไม่ทันเหนื่อย
ถ่ายคลิป
สวัสดีค่ะม
ไม่ทันยัง
ถ้า
ีพุ่นเอาปลาเผามา
นี
โอ้
ฝาก
่ปลาเผา
ยขอบคุณหลายๆครับเอามาฝากผมแปมผมแปมกับพ่อกันชัย
ให้ไพ่แน่ค่ะ
พ่อกัน
โอ้
ปื๊ดปอมแปม
ชัย
เอ้ย
ฉันจะบอกเลยว่าฉันแต่ขอบคุณนะคะ
กลับมาดูตอนเย็น
นี่ นี
ขอบ่คุณค่ะ พี่น้องอย่าไปบอกเพิ่นเด้อว่า เอฟ ซี เอาปลาเผามาฝากหนูสิไปอำเพิ่น
เอ้ย
หนูจะไปอำเพิ่น
แก้ว
เดี๋ยวเลย เดี๋ยวบ้างแผนกันดีๆกัน
มัน มันเป็นการที่เฮ็ดได้ถูกต้องแล้วครับพี่น้องครับ
มันเป็นเรื่องที่
<laughs>
การทำแบบนี้คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด
ดีที่สุด
จังได
ในการโอ้การเอาแนวกินมาจูมารับ
แม่นบ่
ได้บุญผู้เด้นี่
นี่
ในการมาชมลำ
เฮ้ย
สงสัยคนแรก
ซ้ำกันก็ไปเฮ็ดบุญผู้เด้นี่
<laughs>
บัวแล้วลืมเรื่องปลาเผาไปช่วงนึงแล้ว
เอ้
แมนแล้วลืมเรื่องปลาเผาไปช่วงนึงแล้ว
เฮ้ย ยังยังติดใจจักรยานล้อเดียวบ่เซาอยู่
โอ้ยเอาละมันถึงมันแตกว่าแตกมากอย่างเงี้ย
ฉะนั้นแล้วหนูจะวางแผนแล้วค่ะ
วางเป็นอะไรอีก
หนูจะไป
โอ้ยดังปึงดังปึง
<laughs>
หนูจะไปทำการตั๋วพวกการใส่
เออว่าจังไดล่ะครับ
ว่า
ว่าหนูอ่ะมีน้ำจิตน้ำใจ
เนี่ยครับเจ้า เอ
อ่าเอามาให้ซั่นดอกวะ
อ ซื้อมาฝากบ้าน
โอ
เ
สิ
้
ออ
หากินง่ายเนาะ
เดี๋ยวนะครับเด้อพี่น้อง
ลูกมันมีน้ำจิตน้ำใจกับคุณพ่อมากๆเลยที่แบบก็สิว่าอีนี่คือกระแดกแหละ
อืม
<laughs>
มันเป็นการแสดงนะคะ
มันเป็นการแสดงครับพี่น้องครับแสดงตามดาบ
มันเป็นการแสดงความจริง
บางทีกับปนนิลีไปนิดนึงค่ะ
<laughs>
อือตัว
วันนี้เราจะเอ่อไปไปตั๋วเพราะการใส่เสร็จแล้วเราไปเริ่มงานเลยค่ะ
เขากินเลยบ่เหลือจากก้างมันไปฝากเราไหม
เนี่ย <laughs> กิน แล้วอยู่ไสตอนนี้
เขาไปถ่ายคลิป
เราไปถ่ายคลิปหลัง
ไปคลิปแล้ว
ถ่ายคลิป
เวที
แม่น
เดี๋ยวเราก็สิย่างมาดอก
เขาก็สิไปคือกันแต่ว่าเขามันคนละคลิปกับคลิปนี้
ใช่ อ๋อ
เดี๋ยวไปพบกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะจุ๊บจุ๊บ
อือ ครับผม โอ้ยพ่อกันจังไหนหกหกนาทีนึง
ปวดแครี่ได้ด้วยนี่
เอาล่ะทายมาแล้วนาทีกลัว
พี่
ปวดแครี่
ๆอะไรไปกัน
ปวดครี่
โอ้ปวดหัวน้ำสองมาอีกด้วย
<laughs>
หิวน้ำดิบัน
เราก็เจอกันคลิปต่อไปเลยนะคะที่รักเรา
หิวน้ำ
ไปเฮา
จะไป
ไปใส่
ชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ
ทำการชมต่อแล้วค่ะ
เอา
บริเวณณตอนนี้
สิคนยังบ่ได้ขนของเข้าไปมันบ่นี่
มีอะไรมีใครบอบอ
โอ้ขนของไปยังบ่แล้วเนาะพี่ซอนยังกางเต็นท์ให้มาแล้ว
ขนของไปยังไงจะไปบ่มีหม่องอยู่กองไปยังไงฮักกะบ่ายสาม
<laughs> มื้อนี้บ่แม่นสิได้ไปอยู่มีหม้องกางเต็นท์บ่ล่ะมื้อนี้
สี่โมง มีอยู่มื้อนี้มีหม่อง
คิดว่ามื้อนี้มีแม่นบ่บ่แม่นเมื่อคืน
งาน
อ้ายแต่ว่าผมมีเรื่องสงสัย
ต้องใส่หยัง
ตั้งแต่สังเกตบ่จำได้เลยที่เปิดวงแรกๆตอนนั้นอยู่สมุทรสงครามเป็นงานปิดวิกเข้าเข้ากรุงเทพเทื่อแรก
ไม่หยังหั่น อื้อ
เข้าไปอยู่ใต้ฮ้าน
แม่น
ฝนตก
ลงแล้ว
<laughs> อันนั้นอันนั้นอันนั้นท่วมเลยเด้
มันเป็นอะไรของมันเนี่ย
แล้วเมื่อคืนอยู่ใต้ฮ้าน
บึ้มลงอีก
บึ้มลงอีก
เกือบมันเก็บของมาท่านหาจิใส่คน
สองเทื่อเลยเด้
อือ
สังเกตเบิ่งคันมีเทื่อที่สามที่เราไปเจอได้หั้นเราสิมาถามเบิ่งว่ามันสิตกอีกบ่คันมันตกอีกเทื่อหนึ่งแสดงว่ามันบ่แม่นเรื่องบังเอิญเลยเดะอ้าย
แม่นแล้วล่ะ
<laughs>
เป็นที่เฮาไปอยู่ใต้ฮ้านแล้วล่ะพี่น้องครับ
พี่น้องอีหลีเดะครับ คือตั้งแต่ไปอยู่ใต้ฮ้านสองเทื่อแล้ว
ไปยามใดตกยามนั้นทีล่ะ
นี่บ่แม่นยามหนาวเอ๊ยบ่แม่นยามฝนเดะครับ
อือ
<laughs> ยามหนาวลมบ่อยๆ
เนาะเนี่ยลมบ่อยๆ
ฝนตกลงเมื่อคืน โอ๊ย เกือบเก็บของบ่ทัน
แสดงว่าบ่แม่นเรื่องบังบังเอิญแล้วล่ะ
แม่น
เอ้าก็บรรยากาศความคืบหน้าเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวจั่งใดพ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ
ทีนี้ทีมงานก็หัวแต่ ก็ฟื้นเนาะทีมงานเราก็ฟื้นหลายท่านก็ฟื้นแล้วเตรียมตัวเข้าหลังฮ้านแล้ว
มีแห้งลำดับไปด้วยสุข ครับ
อ้าวแล้วแล้วบ่นี่
โอ้ ฮะ
แล้วแล้วบ่
เดี๋ยวรถทายต้นโดนเนาะ
<laughs>
ตื่นมากับทายเลย
พู้นๆๆๆอิหยังโอ้เก็บของคือเป็นระวุ่นระเวียแท้น้อ
เออ
โอ๊ย เอ้อเฮลอีกจักหน่อยผมสิไปเข้าห้องน้ำแล้วนะครับพี่น้อง จบคลิปนี้ล่ะสิไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวอดเอาอีกสามนาทีกว่าๆ <laughs>
อ้ายได้ยืนเมา
มื้อนี้อีหลาน้อยเพิ่นไปลงเสียงซะเด้ใส่เสียง
เออโอ้โอ้เพลงใหม่น่ะบ่ครับ
เพลงใหม่
อ๋อเพลง cover แก้กันน่ะ
cover แม่นครับ แล้วก็พี่แซมก็ไปอีก
เออ
ไปนำไปนำกัน
นั่น
น่าสิไปแก้ไมค์นะมั้งผมว่า อัดไมค์ไปอัดไมค์ให้มันดีกว่าเก่า
แม่น ไปอัดใหม่ ครับ
ตอนแรกเพิ่นอัดแล้วเด้เพิ่นว่าตอนเพิ่นอัดแล้ว
เออ แต่ว่าก็ต้องไปเฮ็ดอะครับเอาให้มันดีที่สุดนั่นล่ะ
แม่นครับ คือสิ
ตามที่บอสโจเลา
ต้องรอติดตามชมครับสองเวอร์ชันเลยครับ
ไม่ยังหั่นไม่ยังหั่นไปแม่ไปแม่
หยังอีก โอ้ย
ไปแม่
โอ้โหเอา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 โอ้ย มันปวดขี้ปานนั้นบ่มันแล่นเองบ่ได้แม่นบ่
ย่างหญิงบ่ได้เด้
มีแต่แนว <laughs> อิหยังดอกแต่ละมื้อ
ย่างหญิงบ่ฮอดง่ายจังซี่เป็นจั่งซี้
แล่นก็บ่ได้เดะอ้ายสังเกตบ่เวลาปวดปวดแรงนี่แล่นแฮ่งแล่นบ่ได้เดะ
ล่วงเลยแหล้ว
แล่นมันออกเดะ
ล่วงว่ามันหุ่นพู้นแหล้ว
<laughs> ต้องย่าง
หุ่น
วิดวิดวิดแล้วก็เกี่ยวไป <laughs> เกี่ยว
มีร้านค้าขายเครื่องดื่มเครื่องหยังบ่น้อ
เครื่องดื่มอันใดอะ
พวก
ชูกำลังอยู่ข้างในครับ
ชูกำลังแหน่บ่ชูกำลังแหน่ไปจั่งซี้แหล้ว
<laughs> ของขายหลายในตลาดนี่แม่นโดยเฉพาะเสื้อผงเสื้อผ้า
บ่ เอาไป คืนจัก
ใจเย็นให้น้องเข้าห้องน้ำก่อนนี่นี่คืออดจนลงคลิปเลยนี่
แล้วก่อน โอ๊ย ถ้าผู้หนึ่งแล้วผู้หนึ่งก็หิวน้ำเนาะ
<laughs>
หิวน้ำซะโดน
บ่ไป
นี่บ่ทางไหนทางนี้บ่
แม่นครับ ตรงไปมันสิมีศาล
เดี๋ยว เดี๋ยวจังไปพ้อกันอยู่หลังเวทีอีกคลิปต่อไป
ครับ ครับ โอเคครับ
ครับพี่น้องครับ
ผมก็สิอยู่แถวนี้ <laughs> อยู่ใกล้
ถ้าก็ขึ้นแม่นบ่
อยู่ใกล้ๆห้องน้ำตอนนี้ได้ห้านาทีหกนาทีแล้วครับพี่น้อง
สำคัญพี่อ่อนเนี่ย
ประมาณนี้ ฮะ โอ้เอาพ้อกับนางเอกเฒ่าครับพี่น้อง <laughs> โอ๊ยใส่ใส่ว่าสิไป
เขาเก่านั่นล่ะโอ้ย
<laughs> ไสว่าสิไปซื้อถุงทะเล
ฮะ
ไสว่าสิไปซื้อถุงทะเล
เอาก็บ่บอกราคาก็เอ้ยถามอยู่ว่าจักบาท
หกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาทใหญ่ส่ำใด
ใหญ่ส่ำมันใหญ่ส่ำที่เห็นนั่นล่ะ
เอาก็คือว่ากางให้เบิ่งล่ะเบิ่งดูเบิ่งดูพี่ฮอดดีมันต่อปากต่อคำมันต่อปากต่อคำอีหลีมันเป็นจังซี่ล่ะมันเป็นจังซี่ล่ะมันบ่ผ่านบ่เลิศเลยผู้ใดสิเอาเป็นแฟนนี่คิดเบิ่งดีๆมันเป็นจังซี่ล่ะมันเป็นจังซี่ล่ะ
ก็ไปเลือกก็คือบ่ไปเลือกอยู่ร้านมันมีหลายละขนาดมันมีหลายราคา เพราะฉะนั้นเราต้องไปเบิ่งเองเข้าใจบ่ อุ้ย
ไม่ ผู้บอก
แม่นแล้วเจ้าของเฒ่าแล้วเนาะ
มันเป็นจังซี่ล่ะมันเป็นจังซี่
เอาโอ้ โอ้ย พี่น้องมาเบิ่งผู้เฒ่าเขินครับเป็นจั่งซี้
หยอกซื่อๆหยอกผู้เฒ่าเราซื่อๆค่ะ
แล้วเป่าทั่วลงสิ
อย่าเฝ้าทั่วลงนะคะขอขอโทษ เอฟ ซี พี่ฮอดดีหลายๆด้วยค่ะที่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 เล่นแบบว่านึงนั่นแต่ว่าเล่นไปก็พอได้มีแรงใจต่อชีวิตไปจากเดือนหนึ่งก็ยังดี
โอ้ เจริญพรญาติโยม กำลังใจ
แม่นครับ เพราะว่า อีก
ที่เราบอกเขา
อีกบ่จักเดือนเดี๋ยวเราก็
ฮ้อนอีละอายไปซื้อปิ้งไก่กับแจ่ว
นี่ครับพอให้พี่
เมืองมีฮอดผักกะเดา
พอให้พี่ออนเพิ่นมีแรง
ผักกะเดา
พักกระเดานี่มันต้องกิน
แล้วก็ป่น
เออแมนถูกต้อง
ผักกะเดาแล้วก็ป่นปลาทูแซ่บ
แมนนี่แหละมันแซ่บอ่ะ
นี่ครับ
ข้าวเหนียว
อาหารบ้านเฮามัน
ฮะ
แม่นค่ะ
นี่ครับ
ยอดเลยล่ะ
ผักกะเดา
ผักกะเดาสะเดา
<laughs>
ไปแล้วไอ้ไปซื้อน้ำ
สะเดาสะเดาโอเคค่ะ
เฮ้ย อู้คือลำใหญ่จังล่ะ
กินมะ
อิหยังนี่
เผือก
โอ้
เผือกกินไหมเผือก้
โอ ย หน้าตาเจ้าคืออันนี้เลย
มึงบอกกับเอ้ยดีๆนะเอ้ยกลุ่มความลับมึงไหวเบิร์นนะตันนะมึงบอกกับเอ้ยดีๆ
<laughs> เจ้าก็เป็นคนงามผู้หนึ่ง
นั่นอะถ้ามันพูดแบบนี้มันมีความลับพี่น้องมันมีความลับ
<laughs> เอ้าความลับอิหยัง บ่มีดอก เออ
แค่บ่ลืมก็ปลื้มแล้วใจ
แต่เลาเฒ่าเท่านั้นล่ะพี่น้องครับ นี่
แค่จำได้ว่ากันละครั้ง
แล้วพี่อ่อนเลางามนะครับเลาเป็นคนงามเดะแต่เลาติดอย่างเดียว
เว้าเรื่องตันบ่ค่ะนี่
อิหยัง เอ้า
จะบีบก็ตาย
นี่
จะขายก็ตาย
เดี๋ยวๆๆ
<laughs> จะบีบก็ตายจะขายก็ตายค่ะ
มีคือกันล่ะ ไปเด้อเจ้าไปลักเบิ่งหลวงพ่ออาบน้ำมื้อนั้นเห็นอยู่
โอ้ยเว้าเว้าให้ทั่วลง
<laughs> หยอกครับหยอก โอเคครับ
บ้าที่ไปจอบเบิ่งหลวงพ่อไหนเมื่อนั้นไปจอบเบิ่งแต่พี่ฮอดดีผู้เดียวเมื่อนั้นโอ้ย
<laughs> โอ้สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวยาวครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งที่จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ไปกันเบิด ลูกนาย เออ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 